สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่ Anna Condo นะครับ แยกบางพลูนะครับผม คอนโดนี้จะอยู่ใกล้กับวัดสวนแก้วนะครับผม ห้องนี้จะอยู่อาคาร B-Boy ชั้น เจ็ด นะครับ ขนาดห้อง ยี่สิบแปด ตารางเมตร เป็นแบบ หนึ่ง ห้องนอนแยกครับ ก็คือเข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับส่วนห้องนั่งเล่น ห้องเนี่ยจะเป็นห้องเปล่านะครับ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ครับ แต่ว่ามีแอร์ มีแอร์ให้สองเครื่องนะครับ แอร์ห้องนั่งเล่นหนึ่งเครื่องก็ตามนี้เลย แล้วก็มีเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานนะครับ พร้อมกับ built-in ชั้นวางของให้ครับผม แล้วก็ห้องนั่งเล่นก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้เลย ถัดมานะครับก็จะเป็นในโซนของห้องน้ำเนี่ย ห้องน้ำก็จะมีสุขภัณฑ์ไซส์มาตรฐาน มีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้ากระจกบานใหญ่ แล้วก็มีฝักบัวอาบน้ำนะครับผม ให้อย่างนี้ด้วย ห้องนอนเนี่ยก็จะมีประตู ประตูเป็นประตูทึบเลยนะครับ เปิดปิดก็จะ ไม่มีปัญหาเรื่องเสียงหรือว่าเรื่องแสงที่มันลอดเข้ามาไม่เหมือนห้องที่เป็นกระจกบานเลื่อนนะครับผม ตัวห้องนอนเนี่ยก็จะมีที่นอนไซส์ห้าฟุตให้หนึ่ง อันนะครับ พร้อมกับฟูก แล้วก็ built-in หัวเตียง ที่เป็นวางของได้ แอร์หนึ่งเครื่องในห้องนอนครับ แล้วก็ จะมีฝั่งนี้จะเป็น built-in ตู้เสื้อผ้าให้ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งเล็กๆนะครับ สวยๆเลย ตรงนี้ก็ติด มุ้งลวดนะครับ กันเผื่อว่าเปิด เปิดไปแล้วก็หวาดเสียวนะครับผม วิวจะเป็นวิวภายในโครงการเลยนะครับผม ตามนี้เลยก็ ห้องนี้ Anna Condo นะครับผม อาคาร B-Boy ชั้น เจ็ด ขนาดห้อง ยี่สิบแปด ตารางเมตร เป็นห้องเปล่าไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่มีแอร์ให้ แล้วก็มีที่นอนให้นะครับผม ปล่อยเช่าเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริงก็ติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามได้รับชมนะครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับผม